สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อการฝึกอบรมนะครับให้กับเยาวชนในสถานพินิจไม่ว่าจะชายหญิงก็ตามหรือในเรือนจำ นะครับ ใน กระทรวงยุติธรรม ทำไมผมต้องพูดครับ เพราะบ้านเราเนี่ยไม่ใช่คุกของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือสถานพินิจเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีซึ่งซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อย ค่อยดีนักสำหรับประเทศไทย ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการไปฝึกอาชีพให้กับเด็กสถานพินิจและที่สำคัญที่สุดเมื่อสัก เจ็ดแปด ปีก่อน สมัยที่ที่คสช.มีกระทรวงยุติธรรมเนาะเป็นรัฐมนตรีบังเอิญเพื่อนผมที่จบจากเยอรมันที่เป็นทหารอากาศเนี่ย เป็นเลขาของท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ก็เลยติดต่อมาที่ผมบอกว่ามนูญ ช่วยไปดูพาผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรม ไปดูที่เยอรมันหน่อยทำไมเยอรมันมันปิดคุก เนเธอร์แลนด์ปิดคุกเบลเยียมปิดคุกเดนมาร์กปิดคุกคุกเขาเหลือน้อยมาก ส่วนใหญ่ในส่วนที่คุกที่เหลือเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นหลักด้วย ผมก็เชิญท่านผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมไปที่เยอรมัน แล้วก็ไปดู ทางเยอรมันเขาก็บอกเลยว่าการที่คนที่อยู่ในคุกน้อยลง เพราะว่าเขาฝึกให้คนที่อยู่ในคุกหรือเรือนจำหรือสถานพินิจเนี่ย นะครับฝึกวิชาชีพที่ตลาดต้องการย้ำเลยนะครับ ที่ตลาดต้องการเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ มี คนไปอยู่ในสถานพินิจหรือเรือนจำเนี่ยเขาจะ list เลยอยู่สักพักหนึ่งเขาจะ list เลยว่า อาชีพนี้คือที่ตลาดต้องการอาชีพนี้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 เป็น topic ทุก topic ที่เป็นไฮไลท์ของ การสร้างอาชีพในปัจจุบันนะครับแล้วระหว่างที่เขาติดคุกนั้นนะครับ เราก็ฝึกอาชีพให้เขา พอฝึกอาชีพเขาพอหลังเขาจะออกจากเรือนจำ เขาจะได้มีอาชีพแล้วก็จะบอกได้เลยว่าไปอยู่บริษัทไหนบริษัทไหนต้องการกี่คนกี่คนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น การฝึกอาชีพใน สถานพินิจหรือเรือนจำคือเป็นสิ่งหัวใจสำคัญนะครับผมเองเนี่ยไปฝึกในสถานพินิจศูนย์สิรินธรที่นครปฐมหลาย topic แล้วก็เคยไปฝึกหลายที่เลยนะครับ จะเห็นว่าเด็ก ที่อยู่ในสถานพินิจเนี่ยไม่โง่เลยครับ ไม่ว่าเราจะสอนเขาเรื่องอะไรไม่ว่าดัดแปลงมอเตอร์ไซค์เรื่องรถไฟฟ้าเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องหุ่นยนต์นะครับเรื่องเรื่องในส่วนของ automation pneumatic pneumatic ไฟฟ้าไฮดรอลิกไฮดรอลิกไฟฟ้า พี แอล ซี Control ซึ่งครั้งที่แล้วผมไปสอนเขาทำได้หมดนะครับ เขาไม่ได้โง่แต่เพียงแต่ว่าพอถ้าเราไม่ฝึกอาชีพเขาไปแล้วเนี่ย เวลาเขาออกไป สู่โลกภายนอก เขาไม่รู้จะทำอะไรเพราะเขาไม่มีอาชีพเนาะ สุดท้ายเขาวนเวียนกลับมาไม่ว่าเรื่องยาเสพติดเรื่องการพนันเรื่องทุกอย่างที่ทำผิดกฎหมายแล้วได้ตังค์เขาทำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการเหมือนกับทางยุโรปที่เขาทำลดจำนวนคนที่จะไปอยู่ในสถานพินิจหรือในเรือนจำเนี่ยก็คือการฝึกอาชีพครับ ผมฝากไว้เลยนะครับรัฐบาลไทยหรือคนที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ต้อง เห็นความสำคัญของการอ่านสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเหล่านี้แล้วจริงๆบางคนเนี่ยที่อยู่ในอะไรครับอยู่ในเรือนจำหรือสถานพินิจก็บางครั้งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับซึ่งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องซ่อมรถยนต์บ้างเรื่องโซลาร์เซลล์บ้างเรื่อง air condition บ้างทุกทุกส่วน แม้กระทั่งเรื่องของ เอ ไอ และ robotic หรือในส่วนของการทำอาหารเป็นเชฟมานะครับในส่วนของการสอนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับเราเอาคนเหล่านี้มาฝึกให้เขาแล้วแต่เป็นฝึกอย่างมีระบบ ไม่ใช่ ฝึกฝึกฝึกไปงั้นเนี่ย <laughs> ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด นะครับ คนในกระทรวงยุติธรรมต้องหา connection กับบริษัท นะครับ บริษัทที่เขามีความต้องการแรงงานทั้งหลาย co กับ แรงงานจังหวัด co กับแรงงานอำเภอต่างๆว่า ความต้องการของแต่ละบริษัทหรือสมาคมโซลาร์เซลล์สมาคมเครื่องปรับอากาศสมาคมรถไฟฟ้าสมาคมเชฟสมาคมคอมพิวเตอร์สมาคมการขายการตลาดสมาคมอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่แค่ชงกาแฟอย่างเดียวก็หากินได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยถ้าเด็กมีอาชีพเขาจะไม่เกเรย้ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากรัฐบาลเนาะ คือเราไปดูงานเขาทั่วโลกมาแล้วผมว่าผมพาไปดูจนจนเขาไม่อยากให้ดูแล้ว ดูจนผมว่าพอเขากลับ ติดตามมาว่าทำอะไรต่อเนี่ยเราไม่เคยตอบเขาได้เลย เพราะฉะนั้นเราไปได้แต่ไปดูดูดูแต่ ไม่เคย กลับมากระทำให้เกิดประโยชน์กับ ประชาชนสังคมและประเทศชาติ นี่คือสิ่งที่ฝากไว้จริงๆนะครับ วิทยาลัยของเรายังมีโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับ ปวช เราเรียนฟรีเรามีเจ็ดสาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์การขายการตลาดโรงแรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็พวกในเรื่องของของบัญชีเจ็ดสาขาวิชาปวสก็มีเจ็ดสาขาแต่ปวสต้องเสียค่าเทอมนะครับเพราะฉะนั้น เจอ เยาวชน ที่ไม่รู้จะมีอาชีพอะไรเพราะว่าหอพักเราฟรีแล้วก็ค่าเทอมเราไม่เสียเสียแต่ค่ากินอยู่ที่เขาจะกินอยู่แล้วก็เราเรียนเหมือนที่เยอรมันนะครับเราเรียนอยู่สี่อย่าง Safety Standard นะครับความปลอดภัยมาตรฐาน Skill หรือทักษะ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือแอปพลิเคชันไม่รู้ที่ใช้งานที่นี่ไม่สอน เราสอนหมอนเหมือนที่เยอรมันจริงๆเพราะฉะนั้นสนใจ นะครับนำเยาวชนมา เรียนที่เรานะครับ ปีการศึกษาหน้าเราเปิดถึงวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดนะครับแล้วก็กลางเทอมเราเปิดถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาของทุกๆปี เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับรัฐบาล นะครับ อย่านิ่งเฉย กับการสร้างอาชีพให้กับ เยาวชน ในสถานพินิจหรือคนที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดสนใจมาเรียนที่เราก็ติดต่อที่อาจารย์รัตนา นะครับฝ่ายแนะแนวของเราตามที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณมากเลยครับ